เนื่องจากว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกในแถบเอเชียที่มีการปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดให้โทษ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนสนใจ อยากจะทดลองอยากจะชิมผลิตภัณฑ์ที่มีกัญชามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายก็คือ การนำกัญชามาใช้เที่ยวนี้ เน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย และใช้ในเชิงทางการแพทย์ ไม่สนับสนุนการนำไปใช้เพื่อสันทนาการ เพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนการรอกฎหมายกัญชากัญชง ออกมาประกาศใช้อย่างเป็นทางการก่อนนะฮะดังนั้นเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ทางสถาบันกัญชาทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเขาเลยจัดทำคู่มือสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจและมีความรู้ของนักท่องเที่ยว เป็นการทำคู่มือสื่อสารเกี่ยวกับกัญชาฉบับออนไลน์นะฮะภาษาไทยก็คือ
อืม
สิบ สิ่งที่ควรจะรู้เกี่ยวกับการบืริโภคกัญชาอย่างถูกวิธีและปลอดภัยในประเทศไทย
อ ม ค่ะ อืม อืม
เขาก็จะประสานไปให้การท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดช่วยกันเผยแพร่เอกสาร ให้นักท่องเที่ยวได้มีข้อมูลความเข้าใจที่ถูกต้อง